สวัสดีครับ Klamasii Talk วันนี้นะฮะจะชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับ ชื่อของซีรีส์ดังซีรีส์หนึ่งที่ก็ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับ ซีรีส์นี้บ่อยๆนะฮะนั่นก็คือ Kamen Rider หรือ Masked Rider นะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นคำถามที่เราเจอบ่อยๆ เจอมาเรื่อยๆ เป็นระยะระยะนะฮะว่า ไอ้ Masked Rider กับ Kamen Rider เนี่ยมันต่างกันยังไงนะฮะ ก็มีหลายคนก็ ลองอธิบายให้ฟังแล้วนะครับซึ่งเราก็จะอธิบายซ้ำให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่า Kamen Rider กับ Masked Rider ต่างกันยังไง จริงๆแล้ว Kamen Rider เนี่ยก็เป็นชื่อแบบ ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นคำมันคือคำญี่ปุ่นผสมกับคำอังกฤษนะคาเมนนะฮะคาเมนเนี่ยก็จะเป็นคำญี่ปุ่นนะแปลว่าหน้ากากนะครับมาบวกกับคำว่า ไรเดอร์นะฮะแต่ว่า เสียงญี่ปุ่นเขาจะไม่ออกไรเดอร์เขาจะออกไลดานะฮะก็จะเป็นคาเมนไรดานะฮะ ก็จะแปลว่าหน้ากากนักขี่นะครับ ทีนี้ Mask Rider อันนี้ก็จะเป็นคำภาษาอังกฤษเลยนะฮะก็คือ mask นะครับที่แปลว่าหน้ากากแล้วก็ rider ที่แปลว่านักขี่นะฮะก็ทีนี้ก็รวมกันเป็น Mask Rider นะฮะก็คือหน้ากากนักขี่เหมือนกันทีนี้ แล้วเขาใช้ต่างกันยังไงหนอ เรามาดูกันที่ต้นกำเนิดก่อนนะครับนั่นก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นนะถ้าเราลองสังเกตจากสิ่งพิมพ์ต่างๆนานานะฮะที่เขาพิมพ์ออกมาเป็นชื่อ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะ มันจะเป็นคำว่า Kamen Rider ทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ ซองขนมหรือว่าจะเป็น ชื่อโลโก้เรื่องต่างๆนะครับที่มันเกี่ยวกับ Kamen Rider นะฮะ หนังสือการ์ตูนนิตยสารอะไรก็ตามแต่นะครับก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นคำว่า Kamen Rider ทั้งนั้นเลยนะฮะ และทีนี้ Mask Rider ยังไงล่ะบ้านเราเนี่ยเชื่อเลยว่าหลายๆคนต้องเคยได้ยินคำนี้นะครับว่า Mask Rider Mask Rider นะฮะซึ่งมันก็มีตอนที่มันเป็น นำเข้ามาจัดจำหน่ายหรือว่าเผยแพร่ในบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นภาคไทยก็จะมี ภาคเสียงนี้ไว้เหมือนกันนะว่า Mask Rider อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง Mask Rider เนี่ยนะฮะมันจะเป็นชื่อที่ใช้ส่งออกละกันนะฮะก็คือใครซื้อลิขสิทธิ์ไปไม่ว่าจะจัดจำหน่ายหรือว่าจะฉายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่นอกประเทศก็เหมือนกับเปิดตลาดไปสู่สากลอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยใช้คำว่า Mask Rider นะฮะ ถ้าเราลองสังเกตสินค้าต่างๆที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นนะฮะก็จะเห็นว่าเขาก็จะใช้คำว่า Mask Rider กันซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ยทางซาบันก็เคยได้ซื้อลิขสิทธิ์ Kamen Rider Black X ไปนะฮะ และนั่นก็ใช้คำว่า Mask Rider เหมือนกันนะหรือเอาอย่างง่ายๆในบ้านเราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูนหรือว่าแผ่นถ้าเป็นสมัยก่อนก็ VCD นะปัจจุบันก็จะเป็น DVD อะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีคำว่า Mask Rider ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาไทยนะฮะเราก็จะเห็นคำว่า Mask Rider กันอยู่เนืองๆนะครับผม จริงๆแล้วทางญี่ปุ่นเองเนี่ย ก็เคยมีการแปะคำว่า Mask Rider ไปเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็เริ่มต้นในซีรีส์ Kamen Rider Agito นะครับก็จะมีตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษเนาะว่า Mask Rider Agito ด้วยนะฮะ ซึ่งการติด คำว่า Mask Rider เข้าไปนะครับก็จะมีปนๆไปอย่างเงี้ยไปจนถึง Kamen Rider Decade นะฮะ แล้วพอหลังจาก Decade ปุ๊บพอขึ้นเป็น Kamen Rider Double เนี่ย ก็ เอาคำว่า Mask ออกเปลี่ยนเป็น Kamen Rider นะครับแล้วก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่า Kamen Rider เนี่ยยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยนะฮะ ทั้งนี้ก็จะมีจุดข้อแตกต่างอยู่อย่างหนึ่งนะฮะก็คือ มีการซื้อลิขสิทธิ์ ซีรีส์ Kamen Rider ไปฉายนะครับซึ่ง นั่นก็คือ Kamen Rider Dragon Knight นะฮะ ทีเนี้ย Kamen Rider Dragon Knight เนี่ยมันเป็นของฝรั่งเนาะแต่ว่า ทางบริษัทที่ผู้ผลิตเนี่ย เขาก็ ใช้คำแบบ original นะก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนเป็น Mask Rider นะฮะเพราะว่าที่โลโก้ก็ยังคงเป็นคำว่า Kamen Rider อยู่นะครับผม ตอนนี้เราก็สรุปได้ว่า ชื่อดั้งเดิมจริงๆเขาก็เป็นคำผสมนะก็คือ Kamen Rider นะฮะแต่ว่าพอ ส่งออกปุ๊บไป อยู่ยังนอก ตัวประเทศญี่ปุ่นนะฮะไปอยู่ที่ต่างๆต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็จะใช้คำว่า Mask Rider นะครับเพราะฉะนั้นจะใช้คำไหนก็ไม่แตกต่างกันนะฮะเพราะมันก็คือเรื่องเดียวกันนะครับ โอเค และคราวหน้าเราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรอีกก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์ก็กดไปเถอะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ